สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะท่านผู้ชม หนาวมื้อนี้มาพ้อกันกับช่องน้องน้ำ Channel คือเก่านะคะท่านผู้ชมมาพบกับช่องน้องน้ำ Channel วันนี้มาในรูปแบบตอนกลางคืนนะคะท่านผู้ชม พามาชมบรรยากาศยามกลางคืนเนาะค่ะก็สิได้ยินเสียงสนูวาวเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่นำบ้านนอกเนาะต่างจังหวัดก็สิยามหน้าหนาวเนาะค่ะก็สิได้ยินเสียงธนูวาวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเขากับมาเขากับมันมันล่มเขาก็เอาวาวมามานี่แล้วเขาก็ตอกลักไว้นะบ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าอิหยังเนาะท่านผู้ชมเนาะค่ะท่านผู้ชมก็พามาโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะค่ะกับแม่ตะเคียนวรรณมณีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ อันน้องน้ำมาแล้วรอบนึงเนาะเอาผลไม้มากราบมาไหว้แม่เนาะค่ะมื้อนั้นเพิ่นก็พาไปเที่ยวต่างประเทศ เสียงปลาบ่อนปลาสวบเนาะค่ะ เพิ่นก็พาไปเที่ยวต่างประเทศเด้ท่านผู้ชมลางคนเพิ่นก็ได้โชคนำอยู่เนาะค่ะกะมื้อนี้สิมาลูบแป้งเนาะค่ะ มาลูบแป้งนะคะ มาลูบแป้งมาขอโค้งสุดท้ายกะมาคนเดียวเนาะค่ะมื้อนี้มาแบบบ่ทันได้ค่ำปานใดแต่ว่าในกล่องก็คือจั่งมืดนั่นล่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ ประมาณหกโมงหกโมงห้าโมงครึ่งก็มืดแล้วค่ะ อยู่อยู่ต่างจังหวัดเนาะค่ะท่านผู้ชมคันหน้าหนาวบ่ต้องห่วง เพราะว่าค่ำเร็วน้องน้ำขี่รถมานี่คือมันเย็นเนาะค่ะ มันเย็นพอตกแลงมามันก็อากาศมันก็สิต่ำอุณหภูมิมันก็สิต่ำลง มันก็สิเย็น แล้วก็ก็เริ่มเป็นหวัดเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ดูแลรักษาสุขภาพอยู่แต่ว่ายามถืออากาศเย็นๆมันก็เป็นหวัดเนาะค่ะมันก็บ่คืออยู่ในเรือนคันอยู่บ้านจั่งซี้ก็ก็บ่ได้เป็นอิหยังเนาะค่ะพอเราออกมาถืออากาศเย็นๆจั่งซี้มันก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะ เย็นเนาะก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ Channel ด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะผู้ใดที่กดติดตามแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะกะขอให้โชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะท่านผู้ชมก็งวดนี้ก็งวดงวดสุดท้ายแห่งปีงวดสุดท้ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะท่านผู้ชมเนาะกะขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะงวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะกะทางเจ้านำปีใหม่ปีเก่ากะคนผู้เก่าคือเก่าเนาะท่านผู้ชมเขาก็มายิ่งเขามาหาอยากหากินโอ้ยน้ำมูกไหลเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเมืองบริเวณรอบๆน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อว่าอะไรยังไงเนาะค่ะต้องสำรวจก่อนเด้บ่ซั่นก็ยามมื้อคืนเนาะเฮาก็ต้องสำรวจก่อนก่อนเฮาสินั่งกราบไหว้เพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปค่ะไปนะคะเอามอไซค์มาคือเก่าเจ็ดหกหนึ่งสองนี่กับแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะท่านผู้ชมชุดชุดมีกับมี เอฟ ซี เนาะค่ะว่าชุดเออชุดแม่หายไปไสน้องน้ำว่ามันบ่ได้หายเนาะค่ะตามตามที่นี่เนาะไม่ได้หายเพราะว่าเพราะว่าอะไรแต่ก่อนเพิ่นสิชุดเพิ่นสิเรียงกันคือบ่บ่เอาที่ไว้จั่งซี้แหมค่ะเพิ่นสิเรียงกันแบบขยายออกเนาะแล้วก็แต่ตอนนี้มันล่มมันล่มแล้วมันก็เลยตอมไปอยู่หม้องเดียวกันลางเทื่อลางเทื่อนั่นชุดตกชุดอิหยังเพิ่นก็เก็บมาไว้ด้านข้างเนาะค่ะท่านผู้ชมด้านข้างเนี่ยสองข้างเลยชั้นที่สองนะคะตอนตอนแรกอาจจะมีแค่ชั้นเดียวนะคะชั้นบนเพิ่นสิห้อยไว้แต่อันชั้นบนเนาะค่ะอันชั้นที่สองน่ะเพิ่นบ่ได้ห้อยไว้แล้วคนเพิ่นมาเพิ่นก็เอาหมองห้อยหมองง่ายๆน่ะเนาะเพิ่นก็บ่ได้อยากอ้อมไปทางหลังเนาะค่ะเพิ่นก็ห้อยไว้นำข้างจังซี่เนี่ยด้านข้างก็ชุดเยอะนะคะท่านผู้ชมด้านข้างก็ก็ชุดเยอะเนี่ยทางนี้ก็เหมือนกันก็ก็ชุดเยอะเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะนะเพราะว่าตะกี้เพิ่นก็คือจับเรียงไว้แต่หม่องหันมันบ่ก็เลยเมืองคือจังหลายมันบ่ท่านผู้ชมแต่ตามตามที่ความรู้สึกน้องน้ำเด้ท่านผู้ชมน้องน้ำก็ว่าบ่ได้หายค่ะก็มีอยู่อยู่อยู่เหมือนเดิมนะคะแค่ว่าเอามาไว้อีกอีกมุมหนึ่งซื่อๆเนาะค่ะปกติเพิ่นสิเอาไว้ทางหลังเบิดเลยเนาะ โอ้ยแม่งท่านผู้ชมแม่งหลาย แม่ตะเคียน วรรณมณี งวดที่แล้วแม่ให้เลขเขาเด้อแม่ งวดนี้มาตามต่อขอต่อ โค้งสุดท้าย แม่งเยอะเหมือนเดิม หัวค่ำแม่งหลายท่านผู้ชม หัวค่ำแม่งหลาย นะคะ แม่ตะเคียน วรรณมณี กะเฮ้ย เอา ผู้ชม แบบว่า ชุดสีแดง แม่ก็ใส่แม่ก็ แม่ก็ใส่ชุดสีแดง เมื่อกี้ชุดสีแดงขยับนะคะ ชุดแบบมีหุ่นพร้อมเลยท่านผู้ชมแต่ว่า ขยับแห้งมากเหมือนกับชุดสีเขียวเนี่ย ส่วนชุดนั้นแนวห้อยหลุดนะคะบ่มีแนวห้อยที่วางไว้อยู่ข้างล่าง บ่มีอิหยังดอก นี่ชุดหนึ่ง นี่แหละมันก็อันมันล่มเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันลม มันล่มเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวล่ะไปทางไหนล่ะ เพิ่นสิบอกว่าชุดเพิ่นตกบ่ท่านผู้ชม นี่ เอาห้อยไปทางนี้ อึบ โอเคเรียบร้อยด้านหลังก็สิเป็นธงหน้าเด้อท่านผู้ชม ด้านหลังเป็นเป็นธงหน้าเพิ่นเกี่ยวเขาเบิดแล้วล่ะเนาะค่ะ มีขี้เข็บแมงงอดบ่ เอาบ่มี สำรวจโอ้ย อืม เอาสิไปท่านผู้ชมไปเตรียมของกราบไหว้ แม่ตะเคียนวรรณมณีด้วยกันเนาะค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ ไป นะคะท่านผู้ชม โอ้ย ข่อยก็ขนคิงลุกอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ แต่ว่าเป็นคนสิล่ะ บ่ได้ แบบก็ตื่นอยู่ บ่ได้สิบ่ตื่น นี่คือมาโค้งสุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชม คันบ่มาเพิ่นก็ว่าไปโค้งสุดท้ายให้แหน่น้องน้ำไปโค้งสุดท้าย ขอโค้งสุดท้ายให้หน่อย อ่ะ ตามคำเรียกร้อง พยายามเฮ็ดให้ถูกใจ เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะ หนึ่ง สอง สาม คันว่าให้ให้ไปขอต่างประเทศให้กะไปให้แบบว่า ประมาณว่าเพิ่นอยากให้ลงไปหม้องนี้ ไปศาลนี้ให้ลงมื้อนี้ให้ตรงกับมื้อ มื้ออัน มื้ออันต่างประเทศจั่งซี้เนาะ กะอะ กะอันใดพอเฮ็ดได้กะเฮ็ดได้ โอ้ กะเฮ็ดให้เนาะค่ะ เอาแต่ว่าเลขธูปขอไปแล้วนะท่านผู้ชม เลขธูปน้องน้ำมา มาตอนกลางเว้นขอแล้ว มื้อนี้ลูบแป้งอย่างเดียวซะ เนาะ ลูบแป้งอย่างเดียว ลูบแป้งอย่างเดียว อึ๊บ แม่ง อืม อืม อิหยัง เสียงหยังคะ เสียงอะไรท่านผู้ชม อืม อ่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเด้อท่านผู้ชมมาไหว้บอกกล่าว แม่ตะเคียนวรรณมณีนำกันเด้อท่านผู้ชม ผู้อยู่ทางไกลทางต่างประเทศเนาะค่ะ ที่กำลังรับชมคลิปอยู่ตอนนี้ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ สาธุ สาธุเด้อ แม่ตะเคียนวรรณมณีมื้อนี้ลูกหลาน ก็ได้เดินทางมาหาแม่ มากราบมาไหว้แม่มีดอกไม้ น้ำ น้ำแดง มาไหว้แม่ในมื้อนี้เด้อ มาโค้งสุดท้าย มาขอโชคขอแนวทางเป็นสะพานบุญให้ลูกหลานแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เพิ่นอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศ เพิ่นนับถือแม่กำลังรับชมคลิปในตอนนี้ เพื่อที่สิมาขอโชคขอแนวทาง ไปฝากเพิ่นได้เป็นแนวทางของงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดงวดสุดท้ายของปีนี้เด้อแม่ ให้เลขแตกสามโตตรงๆมื้อนี้ลูกหลานขอลูบแป้งอย่างเดียว เป็นตัวใดอีหยังจังใดแม่ก็เฮ็ดให้ปรากฏเห็นแบบชัดเจน แล้วให้เลขที่เห็นมื้อนี้นั่นไปเข้าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆนำเด้อแม่เด้อ เปิดโชคเปิดดวง เปิดการเงิน ให้เจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขายก็ขอให้เฮงๆปังๆ ผู้ใดเดินทางไกลๆแม่ก็ช่วยปกปักรักษาให้เพิ่นเดินทางแคล้วคลาดตลอดปลอดภัย ปกปักรักษาลูกหลานทุกผู้ทุกคนเด้อแม่เด้อ มื้อนี้ก็อันใดคำเว้าวาจากิริยาท่าทางอันใดบ่ถือบ่ต้องบ่ควรแม่ก็อย่าให้ลูกหลานเป็นบาปเป็นกรรมเด้อแม่เด้อ สาธุ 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 อืมเอ้าโอ้ยท่านผู้ชมนึกว่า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 ธูปซองนั่นแต่ว่าบ่แม่นห่อธูปมาแต่ไสเดี๋ยวท่านผู้ชม มีผู้ใดอยู่แถวนี้อยู่ติเดี๋ยวนะธูป เป็น เป็นธูปซื่อๆ ไม่มีอะไร เอ้า ธูปเก้าดอกพร้อม มีธูปเก้าดอกนะคะเนี่ย ไว้สำหรับไหว้แม่พอดี ธูปเก้าดอก พอดีเลย แต่ว่าน้องน้ำไหว้ไปแล้วเดี๋ยวล่ะ ไป ลูบแป้งก่อน โอ้ย ข้อยคือเสียวสันหลังแต่บัดนี้ข้อยคือบ่อยากเป็น ข้อยบ่อยากเป็นรูปทางหลังเลยเด้ เพราะว่า เป็นรูปแบบว่าขนหัวลุก เป็นแบบว่า หลอนๆเองแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเด้อ แต่ว่าที่เพิ่นขยับก็สิเป็นนำลมนั่นล่ะ มันบ่ได้มีอิหยังดอก เนี่ย เห็นบ่ ลม อืม เอาแล้วท่านผู้ชม โอ้ย สาธุ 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 ท่านผู้ชม เสียงนี้ใช่เลย เสียงนี่แหละ แสดงว่าเพิ่นอยู่นี่อยู่ท่านผู้ชม เพิ่น เพิ่นรับรู้ทุกสิ่งอย่างที่ผู้ใดกายไปกายมาแม้กระทั่งน้องน้ำมาเพิ่นก็ยัง ยังแบบเฮ็ดให้รู้ว่าเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นรับรู้สิ่งที่บอกที่ขอไป สาธุเด้อแม่เด้อ โอ้ย นั่น ปังแท้ ไปลูบแป้ง แต่ว่า ลูบนี้ได้บ่ นี่ท่านผู้ชมน้องน้ำจะลูบตรงนี้ หม่องปัวคืนนี่แหละ จะลูบตรงนี้นะ เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาต ขออนุญาตลูบแป้งเด้อแม่เด้อ อืม มาบัดที่นี่ เอากล้อง มาส่องดู เลขรูปแป้งด้วยกันเลย เนาะท่านผู้ชม โอ้ยขอจะเสียโฟกัสหมองได้แล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเว้ย อุ้ยไปไปดูไปไปไปซองเมืองหมองรูปแป้งน้ำกันท่านผู้ชม ไป ท่านผู้ชม เมื่อกี้ชุดขยะบักแห้งหนึ่ง เดี๋ยวเด้อ ไฟก่อน ฝากซอง ซองให้เมืองแล้วก็สิกลับเด้อท่านผู้ชมเด้อ เห็นบ่ อ่ะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ ท่านผู้ชม เมืองเอา เทิงเย็นท่านผู้ชมเป็น เป็นหวัดเลยเพราะว่ามันอากาศเย็นเนาะค่ะ เอาเดี๋ยวเด้อ มันแม่นบ่ เลขธูปเอ้ยบ่แม่น เลข เลขที่รูปแป้งเนาะค่ะท่านผู้ชม ที่รูปแป้ง มี แปดเก้าสาม ข้างล่างนี่ก็เป็นสามอ๋อบ่เห็น เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นเลขสามได้ ตรงนี้ก็เลขสาม แปดเก้าสามท่านผู้ชม แต่ว่านี่ก็คือเลขเจ็ดเนาะ ตรงนี้อ่ะ เหมือนเลขเจ็ดเลย แปดเก้าสามหรือแปดหกสามท่านผู้ชม แปดเก้าสามหรือว่าแปดหกสาม โอ้ขอเป็นหวัดแล้ว หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหน แปดเก้าสาม แปดเก้าสามนะ แต่ว่าตรงนี้เป็นเลขเจ็ดก็ได้ เสียงอย่าง สติ ท่านผู้ชมน้องน้ำเห็นเป็น อันนี้แม้มันจะเป็นวงกลมหน่อยๆ นี่ นี่ วงกลมเล็กๆเนี่ย เหมือนเก้าศูนย์ก็ได้เนาะ วงกลมน้อยๆหน่อยๆ เก้าศูนย์ เอาเลขเก้าเมืองไปเมืองมากก็คือจังเลขเจ็ด หัวบ่บ่บ่ชัดปานใดแหม แปดเก้าสามหรือว่าแปดเจ็ดสาม เนาะค่ะ แปดเก้าสามหรือว่าแปดเจ็ดสามนะท่านท่านผู้ชม ตัวนี้เนี่ย เหมือนเลขเจ็ดอยู่นะ แปดเก้าสาม แปดเจ็ดสาม ตามนั้น เนาะค่ะ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็ลองคอมเมนต์มามึง ลองคอมเมนต์มานะคะ เนี่ย ลองคอมเมนต์มา ใครเห็นเป็นตัวไหนนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ผู้ใดเมืองบ่ทันบ่สะใจเมืองบ่โดนพ่อแคปหน้าจอหรือว่าสต็อปคลิปไว้เมืองเลยเนาะค่ะ แต่ว่าน้องน้ำสิกลับแล้วนะคะ น้องน้ำจะกลับแล้วเอาตามนั้น เสียงอีหยังวะกันโอ้โอ้ย ไป ท่านผู้ชม กลับบ้าน กลับบ้านนะคะ มันสิดึกเนาะท่านผู้ชมกะตามนี้เด้อเนาะสาธุเด้อแม่ให้มันหมานปังๆเฮงๆเด้อให้เลขเข้าคักๆจังๆสามโตแตกเปียงปังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อแม่เด้อลูกหลานเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นถืกแล้วได้โชคนำแล้วเพิ่นก็สิซื้อของมากราบมาไหว้ซื้อดอกไม้แนวแม่มักทุกสิ่งอย่างมากราบมาไหว้แม่เด้อแล้วเพิ่นก็สิได้ร่วมสร้างศาลใหม่ให้แม่ตะเคียนสร้อยมณีนำเด้อแม่เด้อบ่พอถือก็ให้ถืออยู่ใส่สุขใส่แน่เด้อแม่เฮงๆปังๆต้อนรับปีใหม่เด้องวดนี้ลูกหลานก็สิขอลากลับเด้อแม่เด้อสวัสดิ์ปกปักรักษาคุ้มครองตลอดปลอดภัยฮอดบ้านฮอดซองสาธุ เอาไปท่านผู้ชม ตามนี้นะคะ วันนี้จังพอกันไหมเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ Channel มื้อนี้น้องน้ำขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วก็ลาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปก่อนเนาะค่ะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ